เอ่อสวัสดีครับ นี่คือการเจาะลึกหรือ Deep Dive ที่เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อ Shein นะครับ ว่าเขาใช้ Machine Learning หรือ เอ็ม แอล เนี่ยทำงานยังไง ไม่ใช่แค่ดูว่าอะไรฮิตนะ แต่แบบประเมินแล้วก็ทำนายเทรนด์แฟชั่นในอนาคตไปเลย
ใช่ค่ะ
ข้อมูลที่เรามีก็ค่อนข้างเจาะลึกกระบวนการภายในของเขาเลย เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจกลไกการทำนายว่าทำไมเขาถึงเร็วขนาดนั้น โอเค มาลองแกะกันดู คือระบบ เอ็ม แอล ของ Shein นี่เขาไม่ใช่แค่เดาสุ่มๆนะครับ
อืม ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันคำนวณความน่าจะเป็นออกมาเลย
ใช่ค่ะ คือจุดที่มันสร้างความแตกต่างจริง ๆ ก็คือ ระบบมันไม่ได้แค่เห็นว่า เออ อันเนี้ยคนเริ่มพูดถึงนะ แต่มันประเมินได้ด้วยว่าเทรนด์เนี้ยมันจะไปต่อได้จริงไหม มีศักยภาพแค่ไหน
อ๋อ
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ Shein แบบขยับตัวได้เร็วกว่าเจ้าอื่นมาก
แล้วเอ่อหลักๆที่ระบบ เอ็ม แอล มันใช้ดูใช้ประเมินเทรนด์เนี่ย มันมองหาอะไรบ้างครับ
เท่าที่ดูจากข้อมูลนะคะ มันจะเริ่มจากมองหาสัญญาณหลักๆ สักสองอย่างค่ะ อย่างแรกเลยคือมันจะคอยจับตาดูว่ามีอะไรที่ถูกพูดถึงถี่ขึ้นผิดปกติไหม หรือแบบอยู่ๆ ก็มีความสนใจพุ่งขึ้นมาที่เรียกว่า search นะคะ
อืม ครับ Search
ใช่ค่ะ ระบบก็จะสแกนแพลตฟอร์มโซเชียลอย่าง TikTok Instagram อะไรพวกนี้ ว่ามีสไตล์ไหน ไอเทมไหนโผล่มาบ่อยๆ ในหลาย ๆ ที่หรือเปล่า แล้วก็เอ่อไปดูข้อมูลจาก Google Trends ด้วยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องมือดูว่าคนกำลังค้นหาคำอะไรเยอะขึ้น
อ๋อ ครับครับ
เพื่อหาสัญญาณว่าเออเรื่องเนี้ยคนเริ่มสนใจเยอะขึ้นแบบพรวดพราดไหม เช่นคำว่ากระโปรงเทนนิส please อยู่ดีๆ คนก็หาเยอะมากอะไรแบบนี้
อ๋อ คือดูทั้งความถี่แล้วก็ดูว่ามันพุ่งขึ้นมาหรือเปล่า แล้วนอกจากดูว่าอะไรฮิตถี่ๆแล้วเนี่ย มีอย่างอื่นอีกไหมครับที่ระบบใช้ประเมิน
มีค่ะ พอเจอสัญญาณแรกแล้ว ทีนี้มันจะเริ่มมองหาความเชื่อมโยงค่ะ คือพยายามจะเอ่อปะติดปะต่อจุดต่างๆ เข้าด้วยกัน ระบบอาจจะวิเคราะห์ว่าเทรนด์ปัจจุบันเนี่ย อย่างเสื้อ crop ที่ฮิตฮิตกัน มันไปสัมพันธ์กับการกลับมาของแฟชั่น วาย ทู เค หรือเปล่าที่เคยฮิตตอนปี สองพัน ต้น
อืม ครับ
ๆ หรืออาจจะไปเชื่อมกับปัจจัยภายนอก เช่นเอ่อมีดาราคนไหนใส่สไตล์นี้ หรือว่ามีสีนี้ในแฟชั่นโชว์ล่าสุดไหม แล้วก็จะเอาข้อมูลพวกนี้ทั้งหมด มาเทียบกับข้อมูลภายในของ Shein ด้วยค่ะ เช่น ยอดขายสินค้าที่มันดูคล้ายๆกัน หรืออยู่ในหมวดเดียวกัน
โอ้โห น่าสนใจมากเลยครับ ที่มันเชื่อมข้อมูลที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวกันได้หมดเลย ทั้งโซเชียล ทั้งการค้นหายอดขายภายในตัวเอง กระแสแฟชั่นข้างนอก ในข้อมูลมีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆไหมครับว่ามันทำงานยังไง
มีตัวอย่างชัดเลยค่ะ สมมุตินะคะ ระบบไปเจอว่ามีวิดีโอคนใส่เสื้อเชิ้ต oversize ทับบิกินี่ไปทะเลเนี่ย มันเพิ่มขึ้นแบบพรวดพราดเลยบน TikTok ในหลายประเทศพร้อม ๆ กัน
ค ครับ
แบบยอดโพสต์เพิ่มเป็นเท่าตัวใน สอง วัน ยอดไลค์ยอดแชร์ก็สูงกว่าปกติมาก ทีนี้ระบบก็จะเริ่มตั้งคำถามสำคัญเลยค่ะว่า เอ๊ะ เทรนด์นี้มันจะไปต่อได้จริงไหมเนี่ย
อืม แล้วมันหาคำตอบยังไงต่อล่ะครับ
มันก็จะเริ่มเชื่อมโยงข้อมูลอื่น ๆ เพื่อประเมินศักยภาพค่ะ อย่างเคสเนี้ย ระบบอาจจะไปเช็ค Google Trends แล้วก็เจอว่า เออคำค้น beach shirt over bikini ในตลาดใหญ่ ๆ อย่างอเมริกาอังกฤษเนี่ยมันก็พุ่งสูงขึ้นจริง ๆ ด้วย สอดคล้องกันเลย
อ๋อ ครับครับ
พอกลับมาดูข้อมูลภายในของ Shein เองก็เจออีกว่า ยอดขายสินค้าที่เป็นเสื้อเชิ้ต oversize ในหมวดชุดไปทะเลเนี่ย ก็กำลังเพิ่มขึ้นเร็วพอดีเป๊ะเลย
โห พอข้อมูลมันชี้ไปทางเดียวกันหมดแบบนี้ ผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงครับ
ผลลัพธ์ก็คือการประเมินความน่าจะเป็นค่ะ เอ ไอ ก็อาจจะให้คะแนนเลยว่าเทรนด์เสื้อเชิ้ต oversize ทับบิกินี่เนี่ยมีความน่าจะเป็นสูงมากนะ ที่จะกลายเป็นเทรนด์หลักในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึง คือไม่ใช่แค่บอกว่าฮิตเฉยๆ แต่บอกเลยว่ามีแนวโน้มจะขายดีด้วย
แล้วพอ เอ ไอ ฟันธงมาแบบนี้แล้ว ในทางปฏิบัตินี่มันหมายความว่าไงครับ คือเขาเอาไปทำอะไรต่อ
ข้อมูลนี้ก็จะถูกส่งต่อให้ทีมออกแบบทันทีเลยค่ะ เพื่อรีบพัฒนาเสื้อเชิ้ตแบบเนี้ยในสีในลายที่มันหลากหลายออกมา
อืม ครับ
ขณะเดียวกัน ทีมการตลาดก็จะเริ่มวางแผนแคมเปญโปรโมทสินค้านี้เลย
อ๋อ คือเรียกว่าไม่ต้องรอให้เทรนด์มันดังเปรี้ยงก่อนแล้วค่อยทำตาม แต่แบบประเมินแล้วก็เตรียมของรอไว้เลย
ใช่เลยค่ะ นี่คือการที่ Shein ไม่ได้รอให้เทรนด์มันเกิดก่อน แต่เขาประเมินแล้วก็เตรียมพร้อมล่วงหน้าไปเลย
สุดยอดเลย
ถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ นี่คือพลังของการใช้ข้อมูลแบบ real time มาช่วยตัดสินใจเชิงรุกเลย ในอุตสาหกรรมที่มันเร็วมากๆ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่างแฟชั่นเนี่ย การมีความสามารถในการคาดการณ์แล้วก็เตรียมพร้อมแบบนี้ได้ มันเป็นความได้เปรียบที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
ทั้งโซเชียล การค้นหา ยอดขายภายใน ปัจจัยภายนอกอื่น ๆ เพื่อคำนวณความน่าจะเป็นของเทรนด์นั้น ๆ แล้วก็ลงมือทำก่อนเลย ก่อนที่ตลาดจะต้องการสินค้านั้นจริง ๆ ด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า ข้อมูลกับการวิเคราะห์ที่แม่นยำเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนวิธีการทำงาน แล้วก็สร้างความได้เปรียบมหาศาลในอุตสาหกรรมได้จริง
ก็น่าคิดต่อนะครับว่าเออนอกจากทำนายเทรนด์ฮิตแล้วเนี่ยก้าวต่อไปของ เอ ไอ ในวงการแฟชั่นมันจะเป็นอะไรได้อีกบ้าง เป็นไปได้ไหมว่า เอ ไอ จะเก่งขนาดทำนายเทรนด์ที่ไม่น่าจะเกิด หรือที่เรียกว่า anti trends ได้
ๆ อืม ก็น่าสนใจนะคะ
หรือว่าระบุตลาดเฉพาะกลุ่มมาก ๆ พวก niche market ที่กำลังแบบก่อตัวเงียบ ๆ อยู่ จากรูปแบบข้อมูลที่มันซับซ้อนมาก ๆ จนคนอาจจะมองไม่เห็น
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นการหาโอกาสที่ซ่อนอยู่จากข้อมูลที่ละเอียดอ่อนมาก
ครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราจะได้เห็นกันในอนาคตก็ได้นะครับ